ทำไงดีคะทุกคนไม่รู้จะเอากระบอกไหนอ่ะ เอากระบอกไหนดีอ่ะ แต่ ใจก็มาทางนี้อ่ะชอบอะไรยาวๆ ชอบชอบกระบอกนี้มันยาวดีค่ะทุกคนเอากระบอกนี้แล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะน้ำอิงอยู่ที่หลังวังบูรพานะคะสามยอดพลาซ่าน้ำอิงก็มาดูนะคะปืนสั้นขนาดจุดสองสองเพราะว่ามี เอฟ ซี เนี่ยถามหากันมาเยอะมากๆเลยว่าไม่เห็นพี่น้ำอิงรีวิวปืนสั้นจุดสองสองบ้างเลยด้วยความที่ว่าน้ำอิงก็ยังไม่มีปืนสั้นจุดสองสองน้ำอิงก็เลยโอเคเดี๋ยววันนี้มาหาดูปืนสั้นจุดสองสองกันบ้างดีกว่าเผื่อจะได้มีปืนเอาไว้รีวิวให้ เอฟ ซี เห็นเดี๋ยวเรามาดูปืนสั้นจุดสองสองกันร้านจำกัดคนเข้าครั้งละไม่เกินห้าคนนะคะ มา สวัสดีค่ะ พอดีน้ำอิงอยากได้ปืนสั้นจุดสองสองค่ะมีแนะนำอะไรไหมคะมีตัวไหนเอ่ย โอ้ปืนเต็มร้านเลยเนาะ โอ้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
เอ่อ Scorpion หกนิ้วอะค่ะ
Volquartsen Scorpion ลำกล้องหกนิ้วมาจากโรงงานอย่างนี้เลยได้หมดเลยอย่างนี้เลยมีราง Picatinny นะคะเอาไว้ติด dot ติดกล้องนะคะสวยงามมากแล้วน้ำหนักไม่หนักด้วยเนาะน้ำหนักเบามากเลยเนาะดูสิจุดสองสอง แอล อาร์ Volquartsen นะคะศูนย์หน้า fiber optic อุ้ยสวยจังเลย ตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงอะคะกับตัวนี้
ตัวนี้ Scorpion สีสแตนเลสนะคะ สี่จุด
อ๋อ
สี่จุดห้า
ตัวนี้ สี่จุดห้า ตัวนี้หกแต่ตัวนี้สีเขาจะเป็นสีสีแบบสีเก่าๆสีสแตนเลสเก่าๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสีมาจากโรงงานเลยสวยมากเลยอ่ะ
ดูคลาสสิกค่ะตัวนี้
อุ้ย คลาสสิกใช่เขาลมลมสีได้สวยมากเลยอ่ะ อ่านี่มีราง Picatinny ข้างล่างเผื่อติดไฟชงไฟฉายอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลเซอร์ข้างบนก็ติดกล้องมีรางให้พร้อมนะคะอันนี้ magazine ได้ ได้
สิบนัดค่ะ
อ๋อสิบนัดโอเค
สิบนัด
อืม ดูอุ้ยมีรุ่นอื่นอีกเหรอเยอะจังเลย
ว้าว
โอ้โห
เหมือน
อันนี้อะคะอันนี้กี่นิ้วคะ
สี่จุดห้าค่ะตัว
สี่จุดห้า เท่ากันอ๋อคนละรุ่น
กัน ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียก Black Mamba ค่ะ
Black Mamba
ค่ะ
ศูนย์เล็งก็ไม่เหมือนใช่ค่ะศูนย์หน้าตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสีเขียว fiber optic เนาะตัวนี้จะเป็นสีดำศูนย์หน้าสีดำนะคะก็แล้วแต่คนชอบเนาะบางคนเล็งศูนย์สีดำถนัดกว่าอย่างเงี้ยแต่น้ำอิงชอบศูนย์ที่เป็นสี fiber optic อะไรเงี้ย ชอบเพราะว่ามันเล็งง่ายและที่สำคัญคือชอบอะไรที่ยาวๆนะคะ สั้น สั้นไม่ค่ะ ขอชอบขอยาวไว้ก่อน
โอเคแล้วมีอีกตัวหนึ่ง
มีอีกเหรอคะ
จะเติม
โอ้โห
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
แมมบ้าเหมือนกันค่ะ Black Mamba ใช่ค่ะจะรุ่นเดียวกันกับอันนี้สองตัวนี้
แบมบ้า แต่แตกต่างกันที่ความยาวตัวนี้หก
ใช่ค่ะ
อืม รุ่นแบมบ้าเหมือนกันนะคะ สองตัวนี้ ตัวนี้ สี่จุดห้า ตัวนี้ หก นิ้ว อืม อุ้ยสวยอ่ะ สองตัวนี้ด้ามไม่เหมือนกันเนาะ
อันนี้น่าจะเป็น Mark Three นะคะ
แต่น้ำอิงชอบแบบนี้นะ เพราะว่ามันมีที่วาง
ลอง
ที่วางร่องนิ้ว มันจะได้ไม่เมื่อย เวลายิง ใช่ ใช่ค่ะ ที่พัก เราสามารถยิงมือเดียวได้แบบไม่เมื่อยนะคะ ไม่หนักด้วย แล้วก็ถนัดมือ ตัวนี้ก็โอเคนะคะ เพราะว่ากริปมันเข้าร่อง เข้าร่องนิ้วมือพอดี ก็โอเค แต่ชอบอันนี้ดูมัน
ยาว
ดูมันยาวอ่ะ แล้วก็ชอบอะไรที่ยาวๆ งั้นเอาตัวนี้ละกัน
โอเค
ค่ะ เอากระบอกนี้
โอเคค่ะ
เดี๋ยวใส่กล่องให้น้ำอิงด้วยนะคะ โอเค งั้นทุกคนคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะไปลองยิงให้ดูติดตามน้ำอิงในคลิปหน้าแล้วกันเนาะว่าจุดสองสองปืนสั้น volquartsen ที่น้ำอิงได้ไปวันนี้มันจะยิงโอเคไหมนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ